มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันที่รอคอย พานทองแท้ชินวัตร พานทองแท้ชินวัตร พินทองทา ชินวัตร คุณากรวงศ์ แล้วก็แพทองธารชินวัตร บุตรของทักษิณชินวัตรนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีได้พร้อมใจกันโพสต์ภาพที่ระบุข้อความเอาไว้ว่า เราต้องมีความหวังในวันนี้และพรุ่งนี้ พร้อมกันนี้นะคะยังระบุแคปชั่นใต้ภาพเหมือนกัน ขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ อาทิเช่นท่านทักษิณคือความหวังของคนไทย รอเสมอค่ะ ท่านจะกลับมาช่วยคนไทยทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะ อยากได้ความหวังวันนี้เลยค่ะ คนรากหญ้าแย่หมดแล้วค่ะ ประชาชนทุกคนยังรอคอยท่านอยู่นะคะ เมื่อคุณโทนี่ไม่อยู่ประชาชนหมดความหวัง เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากว่ามีความคืบหน้า ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ